เวลาเรานึกถึงพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ เราก็จะนึกถึงความสงบ สันติ ความเมตตา แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าจะเป็นยังไงถ้าพระพุทธรูปองค์สำคัญ กลับมีชื่อที่บอกเล่าเรื่องราวของการสู้รบ การเอาชนะศัตรู นี่แหละครับคือเรื่องราวของพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่ชื่อของท่านผูกพันอยู่กับการต่อสู้ การเอาตัวรอด และโชคชะตาของราชบัลลังก์สยามเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันที่ชื่อของท่านกันก่อน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้มีพระนามว่าพระไพรีพินาศ ซึ่งพอแปลตรงตรงตัวเลยนะคะ โอ้โห ความหมายนี่ดุดันมากเลยสำหรับสัญลักษณ์แห่งความเมตตา ไพรีเนี่ย แปลว่าข้าศึกศัตรู ส่วนคำว่าพินาศก็คือการถูกทำลายจนย่อยยับนั่นเองครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำไมล่ะทำไมพระพุทธรูปถึงได้มีชื่อว่าผู้ทำลายศัตรูได้ ถ้าอยากรู้คำตอบเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูเรื่องราวเบื้องหลัง ที่บอกเลยว่าน่าทึ่งมากๆค่ะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นในช่วงที่การเมืองสยามในศตวรรษที่ สิบเก้า กำลังปั่นป่วนเลยครับ เป็นช่วงเวลาแห่งวิกฤตที่บีบคั้นให้เจ้าฟ้าพระองค์หนึ่ง ต้องตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะศึกษาธรรมะอะไรหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะว่าต้องเอาชีวิตรอด คือไทม์ไลน์มันเป็นอย่างนี้ค่ะ พอรัชกาลที่สองสวรรคตปุ๊บ แบบกระทันหันเลย แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งรัชทายาทไว้ด้วย ซึ่งเจ้าฟ้ามงกุฎท่านเป็นทายาทโดยชอบธรรมนะ แต่เพิ่งจะบวชได้แค่ สิบห้า วันเท่านั้นเอง สภาขุนนางก็เลยเลือกกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ซึ่งเป็นพระเชษฐาต่างมารดาที่อาวุโสกว่า มีประสบการณ์มากกว่าให้ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ สาม ไปก่อน นั่นเลยทำให้เจ้าฟ้ามงกุฎต้องอยู่ในผ้าเหลืองต่อไปอีกยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเลยครับ เพื่อหลีกเลี่ยงภัยการเมือง ถ้าเรามาดูเทียบกันจะๆเลยนะครับ จะเห็นเลยว่าทำไมมันถึงมีปัญหา คือถึงแม้ว่าเจ้าฟ้ามงกุฎจะเป็นพระโอรสของพระอัครมเหสี เป็นราชทายาทตามกฎมนเทียนบานทุกอย่าง แต่ในขณะนั้นเนี่ยท่านยังทรงพระเยาว์ไม่มีอำนาจไม่มีพรรคพวก ในขณะที่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยท่านทั้งอาวุโสกว่า แล้วก็กุมอำนาจในการบริหารบ้านเมืองไว้แทบจะทั้งหมด นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งสำคัญเลย และท่ามกลางความขัดแย้งทั้งหมดนี้เองฮะ ก็มีเจ้านายพระองค์หนึ่งที่ทรงอำนาจมาก แล้วก็มองว่าเจ้าฟ้ามงกุฎในผ้าเหลืองเนี่ยเป็นเสี้ยนหนามที่ต้องกำจัดทิ้งให้ได้ แล้วคำว่าไพรีที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ศัตรูที่ไหนไกลเลยครับ แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเจ้าฟ้ามงกุฎมากๆ คนนั้นก็คือ พระองค์เจ้าไกรสอนหรือกรมหลวงรักษณเรศ ซึ่งมีศักดิ์เป็นถึงพระปิตุลา หรือก็คืออาแท้ๆของพระองค์เองนั่นแหละครับ คือต้องบอกว่ากรมหลวงรักษรณเรศเนี่ยท่านจ้องจะกลั่นแกล้งเจ้าฟ้ามงกุฎแบบไม่ลดละเลยจริงๆครับ ตั้งแต่การไปหลอกให้มาติดกับ แล้วก็ควบคุมตัวไว้ที่วัดพระแก้ว หลังจากที่รัชกาลที่สองสวรรคต ไปจนถึงขั้นที่ว่าพยายามจะแทรกแซงการสอบเรียนธรรมของท่านเพื่อไม่ให้สอบผ่าน ยังไม่พอนะครับ ยังคอยไปหาเรื่องพระสงฆ์ในคณะธรรมยุตซึ่งเป็นนิกายที่เจ้าฟ้ามงกุฎทรงตั้งขึ้นมา หนักที่สุดก็คือไปหาเรื่องจนพระอุปัชฌาย์ของท่านต้องสึกออกจากความเป็นพระเลยทีเดียว แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์เลยครับ ในปีพศ สองสามเก้าหนึ่ง เมื่อมีเหตุการณ์สองอย่างที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ดันมาเกิดขึ้นพร้อมกัน จนกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับปาฏิหาริย์ คือมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆครับ ในปีนั้นเองฮะ ในจังหวะเดียวกันกับที่มีคนนำพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป มาถวายเจ้าฟ้ามงกุฎที่วัดบวรนิเวศวิหาร ศัตรูคนสำคัญของท่าน ก็ดันมาเจอจุดจบแบบที่ไม่มีใครคาดฝันมาก่อนเลย คือความทะเยอทะยานของกรมหลวงรักษรนเรศเนี่ยมีบันทึกไว้ชัดเจนเลยในพระราชพงศาวดารครับ ตอนที่ท่านถูกไต่สวนในข้อหากบฏเนี่ยท่านได้พูดออกมาอย่างท้าทายเลยว่า ถ้าสิ้นแผ่นดินไปก็ไม่ยอมเป็นข้าใครคำพูดประโยคนี้แหละครับที่เหมือนกับเป็นตะปูปิดฝาโลงนำไปสู่จุดจบของท่านเลย และจุดจบของกรมหลวงรักษราชก็มาถึงอย่างรวดเร็วครับ ท่านโดนตั้งข้อหาหนักๆหลายกระทงเลย ไม่ว่าจะเป็นรับสินบน มักใหญ่ใฝ่สูง ไปจนถึงการคบชู้กับพวกละครชาย สุดท้ายก็เลยถูกถอดยศ กลายเป็นแค่คนธรรมดาที่ถูกเรียกว่าหม่อมไกรสอน และในที่สุดก็ถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดปทุมคงคา เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ เห็นไหมครับว่าการมาถึงของพระพุทธรูปกับการพินาศไปของศัตรู มันเกิดขึ้นในเวลาที่ใกล้เคียงกันมาก เหตุการณ์นี้แหละครับ ที่ถูกโยงเข้ากับชัยชนะ และก็การได้ขึ้นครองราชย์ของเจ้าฟ้ามงกุฎในที่สุด และนี่ก็คือที่มาของชื่อพระไพรีพินาศนั่นเองครับ พระก็คือพระพุทธรูป ไพรีคือศัตรู พินาศก็คือการถูกทำลายจนย่อยยับ รวมกันก็คือ พระผู้ทำลายศัตรูให้พินาศไป เป็นชื่อที่เจ้าฟ้ามงกุฎท่านถวายให้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์มหัศจรรย์ครั้งนี้เลย และพอศัตรูหมดไปแล้วเนี่ย เส้นทางก็สะดวกเลยครับ อีกแค่ สาม ปีต่อมา ในปีพศ สองสามเก้าสี่ เจ้าฟ้ามงกุฎก็ได้ลาผนวช แล้วก็เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ เป็นอันว่าการรอคอยที่ยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีก็สิ้นสุดลง แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับพระไพรีพินาศ คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้คิดตามกันก็คือ ทุกวันนี้เนี่ยทำไมผู้ทำลายศัตรูจึงต้องมาประดิษฐานอยู่หลังลูกกรงล่ะครับ หรือว่าท่านกำลังเจอกับศัตรูแบบใหม่ที่ร้ายกาจกว่าเดิม บางทีลูกกรงที่เราเห็นเนี่ย อาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อกักขังพลังของท่านหรอกนะครับ แต่อาจจะมีไว้เพื่อป้องกันท่าน จากศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์เรา ซึ่งก็คือความโลภนั่นเอง เหมือนกับพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า โลโภธัมมานังปริปันโท ความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลาย เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเราทุกคนเลยนะครับว่า บางทีศัตรูตัวฉกาจที่สุด มันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอกนั่น แต่มันอยู่ในใจของเรานี่เอง